กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทงสิพาไปติดตามตัวเลขครับนาคน้อยครับท่านผู้ชม นาคน้อยเนาะครับเนาะเพิ่นฝันว่าได้จับปลา จับปลาสองมือครับจับปลาสองมือ ผัดเป็นปลาตายครับท่านผู้ชม ปลาตายทั้งสองข้างทั้งสองมือเนาะครับเนาะกำปลาคอใหญ่ จับได้สองโตวข้างละโตว ตายทั้งสองโตวครับ สิแปลเป็นเลขตัวใดน้อเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็ไปแปลเบิ่งนำกันครับ ว่าสิได้เลข2ตัวหรือได้เลข3ตัวเนาะครับเนาะ ไปรับชมรับฟังกับ พ่อเทืองของเฮาเนาะครับเนาะพ่อเทืองสตาร์ดา Channel ครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ
กราบสวัสดีครับนาคน้อยกราบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ่เห็นกันโดนน่ะเนาะหมู่เฮาเนาะบ่ตามตรงเนาะ บ่เห็นกันโดนน่ะเด้
<laughs> ต่างก็ต่างบ่ว่าง
แม่อยู่ต่างคนต่างบ่ว่างครับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าต่อไปนี้พอเที่ยงจะได้น้ำฮอดอันให้อีกคือเก่าล่ะครับน้ำฮอดสวนคือเก่า ต่อไปมื้อนี้ก็คิดว่าจะขึ้นไปอยู่ครับพอดีนาคน้อยเพิ่นลงมาธุระเพิ่นเนาะก็เลยมาเจอกันอยู่บ้านบึงมาลู่ครับผมฝันแล้วบ่งวดนี้
มันฝันต่อกัน สองคืนเหรอ
โอ้ฝันต่อกันสองขึ้นซ้อนเลย
แม่น แต่บ่รู้ว่าปัญหาคือปู่เจกเราสิซื้ออีหยังให้เฮาแค่นั้นล่ะ
โอ้สิซื้อ
งาน คือว่า วันพระรอบนั้นมื้อใดนะแม่ พระก่อนพุ่นน่ะ แต่ว่าหนูบ่ได้ฝันวันพระเล็ก ก่อนนั้นฝันวันโกน
ฝันก่อนวันพระ
แม่นวันโกนฝันก่อน แต่ก็ก่อนอีกวันโกนน่ะคือมันบอกตัวเลขมา
โอ้
สองสูตร แต่ว่าฝันบอกตัวเลขเนี่ย มันมาอุ้ย เดี๋ยวเอาใบไม้ก่อนเนาะ
เอาว่าให้ฟังในอันงวดก้อนนี่ที่ว่าถือตัวนั่นถือตัวใดก่อ
ถึง26 264
264บ่ได้หมุนบ่
บ่
โอ้เสียดายเนาะ
หมุนบ่เป็น
264แต่หมุนนั่นก็เป็น642นั่นได้บ่264หมุนก็เป็น 642เป๊ะ
ก็ ฝันเนาะ ไปหมองนี้ก็ได้ของ ไปหมองหัน
3 5ได้นี่มันว่า
ไปหมองหันก็ได้ของ ไปหมองนี้เขาก็ให้ไปหมองหันนะเขาก็ให้
งวดที่ผ่านมานั่น
แม่นก็ว่าคือว่ามีแต่ตะของได้ ก็เลยว่าโอ้โมเมนต์มันสิอายุตะของบ่พอมึง
โอ้จำได้แล้ว
42
จำได้เลข42นั้นน้ำมึงพากันน้ำโดนน่ะเด้ ตามที่เพจคลิปน้ำหนักหน่อยโอ้จำได้แล้ว42เป็นอายุเล่าที่ว่าเราฝันแต่ช่วงนั้นเราฝันว่าอาบน้ำแล้วจะเสียอายุเล่าอยู่ตลอดโอ้จำได้จำได้
ก็ อันนี้หนู งวดนี้หนูเอา เลขตัวนี้
เบิ่งครับของงวดวันที่16พฤษภาคมพ.ศ.
มาเสี่ยง
2565ครับผม ที่ปู่เจกมาบอกปริศนาแต่ว่านาคน้อยจะตีให้แปลให้ เดี๋ยวจะคอยฟังว่าปู่เจกเพิ่นมาบอกปริศนาแนวใดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะให้นาคน้อยเพิ่นเขียนให้เบิ่งก่อน
รอบก่อนนั่นเอาเลขตัวนี้มาเสี่ยง
915
แม่น มันก็ฝันโดนแล้วเนาะจนได้จับเลขออกมา <laughs> 915มาเสี่ยงมียายบอกมันบ่แม่นดอกลูกคิดให้ดี คิด ให้ไกลเบิ่งเลขเก่าตะของตัวใดเราว่า หนูก็เลยมาคิดฮอดเลขตะของก็คือตัวนี้
975
มันจำกันได้แม่นบ่
ครับ
975กับ15มาเสี่ยง ขึ้นหิ้งมือวันพระบอกปู่เจก
ครับ
เอาขันขึ้น ถ้าแม่นว่าสุดนี้มา หรือสุดนี้บ่มาก็ให้ปู่แปลปัญหาให้ลูกไหม
ปรากฏว่า
เรามาหา
โอ้เพิ่นมาหาได้บัดนี้
หรือจะเอาอะไรก็อ้วนนะนะอนาคน้อยหรือได้แล้วนะเราว่าได้อีหยัง้ลูกคือบ่ได้อีหยังเลยก็เลยว่า
โอ
เราก็ว่าได้สิได้สิเราว่า มาโอ้จะพาไปเอาเราว่า
โอ้
บัดเพิ่นพาหนูไปห้องน้ำยาว นั่นไงของลือสิหนูเบิ่งเสีย คือเป็นปริศนา นั่นไงอันนั้นก็ของลือของลือของลือ ก็มีแต่ป้าอยู่ในน้ำเต็มเลย
ปลา
ป้า เพิ่นบอกหนูว่า แล้วจะรอทำไมแล้วก็ลงไปเอาสิเพิ่นว่า
มาแปดตาม
ไล่หนูลงไปเอาป่าอยู่ในน้ำ ไล่มันลงไปจับป่าเอาในน้ำ
ได้บ่บัดนี้ปลา
ไหนลงไปจับแล้ว จับตัวนี้ก็ได้จับตัวนี้ก็ได้ จับได้เบิด หนูก็ว่าโอ้ยคือได้ป้าหลายแท้ จับกะเจ็ด ป้าก็หาอย่าลงเลยผู้เจกตีป้าเป็นหาได้ไปตีเป็นแปดแล้ว
โอ้ปู่เจ๊กจะตีเป็นหาเนาะ
แม่
แม่นบ่ตีแปดเด้
น หนู
หลายงวดแล้ว
75บ่
ก็เลยมาจับตัวนี้
โอ้
753
มานี่
753
เราบอกว่าได้หรือยังของลือ หนูก็ว่าได้แล้ว ไม่ใช่เราก็ว่าแต่ไม่ใช่อยู่หันล่ะประเด็นคือความคิดหนูในความฝันว่า เพิ่นสิให้หนูเอาหยังอีก
เออ
ลือก็เอาให้มันครบสิเพิ่นว่า มันก็สิคือสิคิดว่าเป็นเลขท้ายเอาเลขสองตัวว่าท่านใดบ่ ลองไปจับอีก
เขาเป็นหยัง
ทางพี่กับป้าคอใต้ ทางพี่กับป้าคอใต้ ตีเลยล่ะ
ปลาคอตาย
แหม จับปลาได้ สองข้างแต่ว่ามันเป็นปลาคอใต้สองตัว
50 บ่
02 502
จักเลี้ยวตีซอยกันตี
เดี๋ยวนะ
ปลากับปลากับหากับเป็นสี่
เป็นรุ่นนุ
ปลาตาย
บ่คันสองตัวมันก็จะเป็น50เด้
แม่
ปลาตายปลาตายแม่นอยู่50 20บ่ผู้เจก
เอาปลาบ่แม่นแปดบ่
ปูเจเพิ่น
เขาผู้เจกบอกนี่จะเป็น 5
เป็นอัน
อ๋อเพิ่นตีเป็นห้า
แม่น
มันตีเป็นหา
เพิ่นบอกหลายเที่ยวแล้วเป็น5
150หรือเปล่า
บ่
250
บ่รู้เลยแต่ว่าปากถ้าตี
ปลาสองตัว ปลาตายสองตัว
เป็น เออ
มือก็หาก็เป็น 2050
แต่ เราสิมาบอกเป็นหยัง
แม่นอยู่แต่ว่าหนูตีสามตัวเป็นแบบว่า
ถ้าตีสองตัวมันก็จะเป็น250
มือสองข้างแม่นบ่จับหนู มันรวมกันมันเป็น 10
ปลาสองตัวมันก็เป็นนี่แล้ว บ่
เพราะว่ารอบแรกนะจับปลาน่ะมันได้มาเบิดแล้วจับได้จับได้จับอันนี้ก็จับได้แล้วโยนขึ้นโคก
ต้องร่วมกันแนวนั้น
ก็ว่าแต่ของจับได้หลายแล้วก็สิขึ้นอะไร
อ๋อ
กำลังสิก้าวขึ้นจากน้ำนั่นล่ะ หรือได้ครบหรือยัง หนูก็ว่าโอ้ยหนูได้บักหลายนึงปูนั่นเต็มเลยไม่ใช่เราห้องวังแห้งนึงใดไอ้คำว่าไม่ใช่ล่ะ
เออ
ไม่ใช่เลิกก็เอาให้มันครบสิ เพิ่นเห็นมือจังซี่แล้วเลิกก็เอาให้มันครบสินี่ของเลอะทั้งนั้นเราอะ
เออ
หนูก็เลยง้มไปอีกจับแต่ว่ามันได้ปลาคอน่ะ ทางนี้ก็ปลาคอทางนี้ก็ปลาคอ แต่มันเป็นปลาตาย
มีแต่ปลาตายมันซะ
แม่น
ตายทั้งสองตัว
ตายสองตัวแล้วมาเมื่อคืนก็ฝันอีกก็ได้แต่ปลาตายปลาตายไปสอนปลาก็ได้แต่ปลาตาย ก็เลยว่าศูนย์มันสิมาคือเก่าบ่
คืออยู่เด้
50
มันสิมาตัวนี้บ่
เนาะ
250 250
นี่ละ มันก็วนอยู่นี่แหละเนาะ
ตีง่ายๆเนาะ
ลองแปลเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะนาคน้อยเพิ่นก็บอกสู่ฟังแล้ว
ก็พักนี่แหละสองศูนย์นี่ก็
ปลาเป็นนั่นจับได้บักหลายหนึ่งครับแต่ว่าสองมือข้างนี่ที่เห็นชัดเจนนี่ก็คือ
ถ้าผู้ใดมาก็ต้นต้นก็แค่นี้ก็
ปลาตายทั้งสองตัว
คือว่าให้เอาไปตีเอาเองเนี่ย ปลาเป็นน่ะมันได้หลายแล้วมันโยนขึ้นโคกเบิดแล้วกำลังสิก้าวขาขึ้นจากน้ำล่ะ เราก็ทักวันเราท่วงไปว่า เฮาเอาคือจังเฮาเอาว่าท่านครบนะ แต่เราบ่บอกตัวเลขเด้ คือปู่เจ๊กจะไม่ค่อยพูดตัวเลข
แมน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 
เราจะให้ปริศนาให้เขาแปลเอาเอง
คือนิดหน่อยงุ้มเห็ดเก้าดอกเนาะ
เอาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวใส่เบิ่งตัวเลขเนาะ
ก็เรียกว่า ก็มีซ้ำนี่ตัวหนูว่าเนาะ
นี่ครับตัวเลข
มักตัวใดก็ซื้อตัวนั้นตัว
เอาหันมาให้แน่นาคน้อย นี่ครับท่านผู้ชมเนาะตัวเลข
มี753
แต่หนูมักตัวนี้เด้อ
50 20 25นะคะท่านผู้ชม
คันนาคน้อยมักตัวไหนเอา โอ้ มัก 50
ถ้าเลขสองตัวนี่5020
เนาะเพราะว่ามันจับสองมือเนาะ
แม่น
เพราะว่าส่วนมากให้จำจังสี่เด้อ ท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมลองคิดเบิ่งปู่เจกนี่จะบ่ค่อยให้3ตัวครับท่านผู้ชม เอาลองพิจารณาเบิ่งเอาโลดว่าบ่เชื่อส่วนมากจะเป็นเลข2ตัว
ถึงว่าให้สามแต่ว่า
ตัดเอา
แม่นให้ตัดเอาเ
ก็ตัดเอา
ตัดเอาตัดเลนเอา
พิ่นให้มา3 ตัวก็ตัดเอาครับผม
ใช่
73 75
แม่น753จังสี่หรือว่า 75จังสี่นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าคือนาคน้อยฝันที่ว่าได้กำปลาตาย2ตัวนี่ก็น่าจะเป็น50คือว่าครับปลาตายบ่ซั่นก็20
แล้ว 35 เพราะว่าหนูสิขึ้นมาแล้วเราก็ท่วงว่า ลึกเลือกได้ครบหรือยังหนูก็ว่าหัวปลาหนูก็ได้ครบแล้วเด้ได้บักหลายหนึ่งปูได้เต็มเลยไม่ใช่แล้วพ่อวังแห้งหนึ่งเด้คำว่าไม่ใช่แล้วว่านั่นก็ของลือของลือของลือ
ครับท่านผู้ชมเนาะต่อไปพอเที่ยงก็จะสรุปตัวเลขที่นาคน้อยเพิ่นฝันในงวดนี้ให้ฟังครับผมถึงงวดที่ผ่านมานี่นาคน้อยเพิ่นก็ได้ตัวเต็มๆครับผม264 264ถ้ากลับมาแน่จักหน่อยเป็น642ได้3ตัวตรงเป๊ะเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะซึ่งงวดนี้ฝันว่าปู่เจกมาบอกครับผม มาบอกเนาะ753 50 20แล้วก็25ครับผม เลยฝันว่าจับปลาตายปลาเป็นจับได้หลายล่ะครับผมแต่ว่าบัดทีที่เป็นที่ว่าเป็นขอที่ว่าสังเกตก็คือจับปลาตายทั้งสองมือ ก็บ่แน่ครับอาจจะเป็น750จังสี่ก็ได้เนาะขัน3ตัวเนาะแต่ว่าพอเที่ยงว่าตัดเอาดีกว่าครับผมถ้าตัดก็มีอยู่แล้วครับก็คือ5005 2002 2552แล้วก็7557หรือว่า5335เนาะก็บ่หลายตัวหรอกครับท่านผู้ชม หรือว่าท่านผู้ชมท่านใดอาจจะคิดแตกต่างกับนาคน้อยก็ลองไปคิดเบิ่งเนาะครับผมเนาะลองไปแปลเบิ่งว่าปู่เจกเพิ่นจะบ่ค่อยบอกเป็นตัวเลขครับผมไผมาก็ให้จัดเด้อครับคัดให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานแต่ว่าก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาติดตามทุกท่าน ทุกคนครับผมเนาะขอให้ครอบครัวทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเนาะสุดท้ายนี่พระเที่ยงก็จะขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ให้ท่านผู้ชมทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตขอให้โชคดีตลอดปีตลอดไปขอให้โชคดีถูกหวยรวยเบอร์ได้จับเงินแสนเงินล้านกันทุกๆคนนะครับ แต่ว่าให้ท่านผู้ชมทุกท่านใช้ดุลพินิจพิจารณาเองเนาะครับผมเนาะคลิปนี้พระเจ้าขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าครับผมตัวเลขของนาคน้อยที่ปู่เจ๊กไปบอกครับผมเนาะแต่พอเที่ยงว่าถ้าจะเอา3ตัวน่าจะเอา750ใส่น้ำเนาะ ไปครับผมมันหมานสบู่ทุกคนเด้อครับ